สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดี วันที่ 11 สิงหานะครับ 65 ก็มีคลิปวิดีโอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูกสวยๆมานำเสนอกันนะครับ เป็นแม่ลูกดำนะครับกระบะ ต่อจากอู่ซุ่นชัยนะครับเป็นรถ วิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรมานะครับ สวยๆนะครับ เครื่องยนต์360แรงม้านะครับสภาพพร้อมใช้ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สนใจก็ มาดูรถกันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็โทร 0879481821 นะครับ เบอร์นี้มีไลน์นะครับ หรือจะโทรมาอีกหนึ่งเบอร์ก็โทร 0926670899 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็รถคันนี้ก็สวยนะครับช่วงล่างเป็น ZM 10 น็อตนะครับ ที่แจ้งคุณลูกค้าว่า ZM 10 น็อตอันนี้คือเราดูกันจาก น็อตเพลาข้างนะครับไม่ใช่น็อตกระทะนะครับมี คุณลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ถ้า10น็อตกระทะนั่นคือ10น็อตล้ออันนี้เป็น10น็อตเพลาข้างนะครับต้องแจ้งให้คุณลูกค้าทราบนะครับ เครื่องยนต์เป็น K13C นะครับปั๊มสาย360แรงม้า แม่ลูกต่อกระบะอู่ซุ่นชัยนะครับเป็นกระบะดำนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็มาประกาศขายกันอยู่ราคา 1,680,000 นะครับเป็นราคาที่ยังต่อรองกันได้นะครับ นี่เลยครับโลโก้ของซุ่นชัยนะครับสวยๆนะครับสีไม่ตกนะครับ แม่ลูกสวยๆนะครับเครื่องยนต์แน่นๆฟิตๆกำลังเหลือนะครับ360แรงม้า เป็น7เกียร์นะครับตัวนี้เกียร์1ก็เท่ากับรอบเท่ากับสโลนะครับเข้าไร่อ้อยขึ้นเขาได้สบายนะครับ ภายในหัวเก๋งก็เฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับเบาะหุ้มกันใหม่นะครับภายใน สวยๆนะครับ พอดีคนขับไม่ได้ทิ้งลูกกุญแจไว้นะครับก็ไม่ได้เปิดให้ คุณลูกค้าได้ชมนะครับแต่การันตีว่าเบาะภายในสวยนะครับหุ้มใหม่ แม่ลูกกระบะดำนะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ รถเพิ่งจะเข้ามาใหม่นะครับสนใจก็มาดูกันครับสภาพยางโดยรวมก็อยู่ที่ 80% นะครับ เครื่องยนต์แรงๆนะครับ360แรงม้านะครับ เข้าไรอ้อยหรือวิ่งขึ้นเขาทางเรียบก็ได้หมดนะครับกำลังเหลือๆนะครับ แม่ลูกกระบะดำอู่สุนชัยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ ก่อนออกเดินทางก็โทรนะครับโทร 0879481821 นะครับ สำหรับเบอร์นี้ก็ มีไลน์นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับจะได้แชร์พิกัดให้คุณลูกค้านะครับ สนใจก็มาดูมารับกันไปใช้งานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube นะครับ คลิปนี้อาจจะยังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ คลิปต่อๆไปก็อาจจะถูกใจนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมนำเสนอคลิปต่อๆไปนะครับก็จะไปเด้ง แจ้งเตือนที่คุณลูกค้านะครับเผื่อคุณลูกค้ากำลังมองหารถไปใช้งานอยู่นะครับ ก็จะพบเห็นก่อนท่านอื่นนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับทักทายพูดคุยคอมเมนต์กัน ได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามรายละเอียด เพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ แม่ลูกกระบะสุนชัยเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับเป็นมิเนียมโชว์เสาของสุนชัยนะครับ นี่เลยครับคัสซีสวยนะครับการันตีนะครับเรื่องคัสซีทั้งแม่ลูกนะครับสวย สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ความมาตรฐานแข็งแรงนะครับก็คงหนีไม่พ้นกับอู่สุนชัยนะครับรายละเอียดโดยรวมเกี่ยวกับรถบรรทุกรถดำนะครับ ด้านข้างที่คุณลูกค้าเห็นสี ชำรุดอยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บให้ลูกค้านะครับ เนื่องจาก วิ่งข้าวนะก็คลุมผ้าใบไว้ตลอดนะครับผ้าใบก็ เวลารถวิ่งนะครับผ้าใบก็จะสะพือ แฝงไปแฝงมานะครับก็ไปโดนสีสึกนิดนึงนะครับ ก็ทุกอย่างโอเคหมดนะครับสวยหัวก็ไม่มีผุนะครับ มีตรงเสาท้ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะเก็บงานให้นะครับนิดเดียว เนื่องจากรถไม่ได้โดนอะไรมานะครับแต่เวลาคลุมผ้าใบ ก็เวลารถวิ่งก็จะแฝงไปแฝงมานะครับสีก็เลยสึกหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้เข้ารูปเก่านะครับ ลูกค้าสนใจก็มาดูรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ ก่อนออกเดินทางก็โทรติดต่อกันมาก่อนนะครับโทร 0879481821 นะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1,680,000 นะครับต่อรองได้นะครับ สภาพยางรวมๆก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ ก็ ฝากช่วยกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ ถ้าเกิดคันนี้ยังไม่ถูกใจก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะถูกใจนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้คลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับเวลาลงคลิปต่อไปนะครับ ก็จะนำเสนอกันอยู่แบบนี้นะครับ คลิปวิดีโอรถบรรทุกนะครับไม่ว่าจะเป็น10ล้อ6ล้อรถพ่วง10ล้อตัวเดียวรถ6ล้อดัมประมาณนี้รถพ่วงนะครับก็จะนำเสนอกันอยู่ประจำนะครับ สนใจก็กดติดต่อกันไว้กดติดตามกันไว้นะครับ นี่เลยครับพื้นก็สวยๆนะครับไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ทรงสวยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ รถคันนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งงานหนักอะไรนะครับ วิ่งข้าวนะครับ วิ่งข้าววิ่งปลายวิ่งลำประมาณนี้นะครับ วิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ รับงานวิ่งอะไรหนักๆมานะครับสภาพสวยนะครับ คุณลูกค้าจะรับเอาไปบรรทุกอ้อยก็ได้นะครับเข้าไร่ก็ได้นะครับกำลังเหลือๆนะครับ นี่เลยครับทรงสวยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่นะครับขอบคุณครับ